ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสวิงโหวตล้มรัฐบาลตู่ ลุ้นระทึกตั้งแต่ต้นเทอมเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่รอบนี้มีหลายวาระสำคัญเป็นระเบิดเวลาพร้อมทำลายล้างรัฐบาลตลอด 4 เดือนเต็มข้างหน้านี้ เริ่มตั้งแต่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 วงเงิน 3,185,000 ล้านบาทที่จะเริ่มเข้าสู่การพิจารณาวาระแรกวาระรับหลักการตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนนี้และจะลงมติวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนจะมีการลงมติรับหรือไม่รับหลักการร่างพรบงบประมาณซึ่งถือเป็นการจัดทำงบประมาณครั้งสุดท้ายของรัฐบาลประยุทธ์ 2 ก่อนครบวาระในเดือนมีนาคม 2566 ร่างงบประมาณถือเป็นกฎหมายสำคัญที่สุดฉบับหนึ่งของรัฐบาลอีกทั้งยังเป็นกฎหมายที่รัฐบาลเป็นเจ้าของร่างซึ่งตามกติกามารยาทแล้วหากสภาผู้แทนราษฎรลงมติไม่เห็นชอบตัวรัฐบาลโดยหัวหน้ารัฐบาลต้องรับผิดชอบด้วยการยุบสภาหรือนายกรัฐมนตรีลาออก ล่าสุดก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าฝ่ายค้านโดยการนำของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลมีมติไม่รับหลักการตั้งแต่วาระแรกแม้จะยังไม่มีการอภิปรายในสภาก็ตาม จุดยืนของฝ่ายค้านถือว่าไม่น่าแปลกใจเพราะเป็นไปตามหน้าที่ต้องตรวจสอบรัฐบาลการลงมติตรงข้ามรัฐบาลก็เป็นเรื่องปกติหากแต่ครั้งนี้มีแนวร่วมผสมโรงด้วยอย่างพรรคเศรษฐกิจไทยภายใต้การนำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสส.พะเยาและรักษาการเลขาธิการพรรคร่วมกับพรรคเล็กส่วนใหญ่ในนามกลุ่ม 16 ที่เดิมเคยเป็นเสียงสสในซีกรัฐบาลตั้งท่าว่าจะลงมติค้านรัฐบาลในทุกเรื่องนับจากนี้จากจุดยืนของพรรคเศรษฐกิจไทยและพรรคเล็กส่วนใหญ่ส่งผลให้คณิตศาสตร์การเมืองในสภาเปลี่ยนไปทำให้รัฐบาลภายใต้การนำของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องกลับมาอยู่ในสภาพเสียงปริ่มน้ำอีกครั้งหลังขาดหายจำนวนมือสสของพรรคเศรษฐกิจไทยและกลุ่ม 16 ไป ตามรูปการที่ตอนนี้มีสสปฏิบัติหน้าที่ได้ 477 คน เท่ากับว่าองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง 239 คน และหากไม่นับสสของพรรคเศรษฐกิจไทยและกลุ่ม 16 แล้ว ฝ่ายรัฐบาลจะเหลือสสอยู่ราว 240 ถึง 250 เสียง ประกอบด้วยพรรคพลังประชารัฐ 94 เสียง พรรคภูมิใจไทย 65 เสียง พรรคประชาธิปัตย์ 52 เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา 12 เสียง พรรครวมพลัง 5 เสียง พรรคชาติพัฒนา 4 เสียง พรรคพลังท้องถิ่นไทย 5 เสียง พลังธรรมใหม่ 1 เสียง และมีสสกลุ่มงูเห่าของฝ่ายค้านอีกราว 10 เสียง ส่วนฝ่ายค้านขณะนี้มีอยู่ราว 200 ถึง 210 เสียง ประกอบด้วยพรรคเพื่อไทย 132 เสียง พรรคก้าวไกล 51 เสียง พรรคเสรีรวมไทย 10 เสียง พรรคประชาชาติ 7 เสียง พรรคเพื่อชาติ 6 เสียง พรรคพลังปวงชนไทย 1 เสียง พรรคไทยศรีวิไล 1 เสียง และพรรคเศรษฐกิจใหม่ มิ่งขวัญแสงสุวรรณจำนวนนี้ยังไม่หักในส่วนของงูเห่าที่แฝงตัวอยู่ในพรรคต่างๆ ส่วนที่เหลือเป็นพรรคเศรษฐกิจไทย 16 เสียง พรรคเล็กในนามกลุ่ม 16 อีกมากกว่า 15 เสียง ประกอบด้วยพรรคเศรษฐกิจใหม่ 5 เสียง พรรคพลังประชารัฐ 1 เสียง พรรครักผืนป่าประเทศไทย 2 เสียง พรรคครูไทยเพื่อประชาชน 1 เสียง พรรคไทยรักธรรม 1 เสียง พรรคประชาธิปไตยใหม่ 1 เสียง พรรคประชาภิวัฒน์ 1 เสียง พรรคพลเมืองไทย 1 เสียง พรรคพลังชาติไทย 1 เสียง และพรรคเพื่อชาติไทย 1 เสียง ทำให้มือในสภาของพรรคเศรษฐกิจไทยและพรรคเล็กในนามกลุ่ม 16 กลายเป็นตัวแปรสำคัญของเกมการเมืองในสภาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามหากหักกลบลบหนี้ในส่วน 30 เสียงของกลุ่มธรรมนัสและกลุ่ม 16 ที่จะไปชูมือให้ฝ่ายค้านกับกลุ่มงูเห่าที่จะชูมือให้รัฐบาลแล้วก็ดูเหมือนเสียงยังไม่พอที่จะโค่นรัฐบาลให้ล้มคาสภาได้ส่งผลให้ต้องจับตาไปที่กลุ่มสวิงโหวตทั้งในส่วนของฝ่ายค้านที่จะหันมาหนุนรัฐบาลและฝ่ายรัฐบาลที่จะโหวตสวนรัฐบาลเองโดยกลุ่มสวิงโหวตที่ฝังตัวอยู่ในฝ่ายค้านถูกตราหน้าว่าเป็นงูเห่ามีทั้งที่เปิดตัวเปิดหน้าแล้วอาทิพรรคก้าวไกล 5 เสียงประกอบด้วยเกษมสันต์มีทิพย์สสบัญชีรายชื่อขวัญเลิศพานิชมาศสสชลบุรีคารมพลพรกลางสสบัญชีรายชื่อ พีระเดชคำสมุทร สสเชียงราย และเอกภพเพียรพิเศษ สสเชียงราย ขณะที่พรรคประชาชาติได้แก่อนุมัติสู่สารอ สสปัตตานี พรรคเพื่อชาติ 4 เสียงที่เคยลงมติไว้วางใจรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยหนก่อนได้แก่ปิยรัตน์ติยภัยรัตน์เพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุล ลินดาเชิดชัยและอารีไกรนรา พรรคเพื่อไทย 7 เสียงที่เตรียมย้ายเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยได้แก่พองศรีแซ่จึง นายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ธีระไตรสรณกุล สสศรีสะเกษกับที่มีกระแสข่าวว่าจะย้ายพรรคได้แก่ชัยยันผลสุวรรณ สสปทุมธานี วุฒิชัยกิติธเนศวร สสนครนายก และศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภ สุชาติพินโย สสนครราชสีมา ขณะที่กลุ่มสวิงโหวตในฝ่ายรัฐบาลที่พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านเฉพาะกิจลือกันว่ามีที่พรรคชาติพัฒนา2เสียงได้แก่ดลเหตระกูล สสบัญชีรายชื่อและสมัครป้องวง สสสมุทรสาคร พรรคประชาธิปัตย์3เสียงได้แก่อันวาสาและสสปัตตานีพนิษฐ์วิกิตเศษสสบัญชีรายชื่อสาธิตวงศ์หนองเตยสสตรัง พรรคพลังท้องถิ่นไทย2เสียงได้แก่กวินนาตาคีสสชลบุรีและจารึกศรีอ่อนสสจันทบุรี จะจริงหรือเท็จต้องรอดู นอกจากนี้ยังเป็นที่จับตาในส่วนของสสในพรรคพลังประชารัฐเองที่อย่างน้อยก็มีพิเชษฐ์สถิรชวาลสสบัญชีรายชื่อที่ตั้งตัวเป็นหัวหน้ากลุ่ม16แล้วยังมีความสัมพันธ์อันดีกับธรรมนัสอีกบางส่วนและส่วนที่เห็นว่ารัฐบาลและนายกรัฐมนตรีไปต่อไม่ได้แล้วอาจจะถือโอกาสสร้างชื่อด้วยการร่วมโค่นรัฐบาลประยุทธ์ในคราวนี้ก็เป็นได้ น่าสนใจไม่น้อยกับการที่ร้อยเอกธรรมนัสแสดงท่าทีว่าอาจจะปล่อยผ่านร่างพรบงบประมาณในวาระแรกไปก่อนทั้งที่ก่อนหน้านี้แยกเขี้ยวคู่มาตลอดจะเป็นหมากสับขาหลอกให้ฝ่ายรัฐบาลตายใจจนไม่ระแวดระวังในการควบคุมเสียงหรือไม่ เพราะด้วยจำนวนเสียงในสภาที่ปริ่มน้ำหากสวิงโหวตส่วนที่จะมาหนุนรัฐบาลไม่มาตามนัดหรือสวิงโหวตกลุ่มฝ่ายค้านเฉพาะกิจมีจำนวนมากพอปฏิบัติการโค่นรัฐบาลประยุทธ์กลางสภาก็เป็นไปได้ทุกเมื่อ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One เว็บไซต์ MGR และ Sondhi App วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ